บอสณวัฒน์ หย่อนคลิปอดีตกันต์กับข้อความโดนใจชาวเน็ต ข้อความเด็ดชาวเน็ตแห่ถูกใจ อีกหนึ่งดาราที่โดนทัวร์ลงสนั่นปมดิไอคอนอย่างกันต์ กันตถาวร ที่ล่าสุดเจ้าตัวประกาศยุติบทบาทพิธีกรทุกรายการแล้ว ทั้งนี้โลกออนไลน์ต่างขุดภาพและคอนเทนต์เก่าๆ ที่หนุ่มกันต์เคยทำลง ทั้งสร้างบ้านหรู เซอร์ไพรส์ภรรยาทั้งรถและอาหารการกิน ล่าสุดบอสณวัฒน์โพสต์เฟซบุ๊กณวัฒน์ อิศรไกรศีล เผยคลิปหนุ่มกันต์ที่เผยมื้ออาหารที่ภรรยาอยากทาน ก็จัดให้ภรรยาทันที โดยบอสณวัฒน์ระบุแคปชั่นบอกว่า บางคนก็รวย รวดเร็ว ล้นฟ้า บางคนก็จนต้องคิดฆ่าตัวตาย ธุรกิจเครือข่ายหว่านล้อม ให้ยอมจ่ายเงินเป็นดาวน์ไลน์ ท่ามกลางชาวเน็ตแห่คอมเมนต์สนั่นโซเชียลเลยทีเดียว